ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับผม คลิปนี้พาทุกท่านมาดูผลงานนะครับ หลังจากทำการเตรียมแปลงนะครับ โดยการย่ำด้วยขลุบนะครับ ที่จะลงข้าวกข26ครับแปลงนี้นะครับคลิปก่อนผมเอาให้ทุกท่านดูเนาะมันเป็นแปลงหญ้าขาเขียดกับหญ้าผักปอดนาเนาะนะครับ รวมถึงกอบัวนะครับทำการย่ำมา 2 วันแล้วฮะก็สภาพอย่างที่เห็นฮะก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือการรีดนะครับ ใช้กระดานรูปเทือกรีด ให้มีความเรียบสม่ำเสมอกันให้ได้มากที่สุด ก็ต้องโกยดินจากบริเวณส่วนที่สูงๆตรงนี้ครับโกยลงไปส่วนที่อยู่ด้านล่างนู้นเนาะ ด้านล่างต่ำกว่านะครับ ก็จะมีน้ำคลุกคลิกอยู่ครับน้ำน้อยไปหน่อยปล่อยออกไปเยอะนะ <laughs> ก็เตรียมตัวดำนะครับพรุ่งนี้ก็จะขนกล้ามาดำนะครับ ปักดำในแปลงนี้นะครับหลังจากย่ำแล้วเศษหญ้าก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็ต้องเอาขึ้นนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะงอกได้อีกเหมือนเดิมนะครับเอามาให้ทุกท่านได้ชมครับนี่ครับก็น้ำก็ต้องคลุกคลิกครับถ้าน้ำเยอะหญ้าก็จะลอยฟูเขาก็ไม่โดนย่ำลงพื้นเนาะนะครับก็เอาให้น้ำได้คลุกคลิกนิดนึงนะครับถ้าน้ำเยอะหญ้าลอยครับ นะครับนี่ลักษณะดินนะครับ อันนี้คือผ่านการใส่สารปรับปรุงดินใส่ PS 11 บวกของ TPI นะครับ แล้วก็นะครับยิบมันนะครับพ่น Black Earth นะครับ สภาพดินก็จะประมาณนี้